ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับตีโปรเกรสอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เป็น อี พี พิเศษเลยเพราะว่าเรามาอยู่กันที่จังหวัดเชียงรายนะครับอ่าก็ เป็นจังหวัดที่ว่าเรามาส่งรถบ่อยมากทั้งเชียงรายเชียงใหม่ ลำพูนอะไรเงี้ยครับก็เป็นจังหวัดที่เรามาส่งรถบ่อยแล้วก็ วันนี้เราก็ได้มาส่งกันที่ไร่สับปะรดชื่อไร่แก้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไร่อ่าสับปะรดภูแลเป็นสับปะรดส่งออกนะครับ ครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น Sumitomo รุ่น แปด เอฟ บี อาร์ สิบห้า นะครับตัวนี้เป็น คอ โฟ อาร์ รุ่นล่าสุดแล้วสเปคตัวนี้ก็จะเป็นสามารถรับน้ำหนักได้ หนึ่งจุดห้า ตัน เสายกสูง ห้า เมตร เสา Fullfree นะฮะตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถกันดีกว่า ชั่วโมงการใช้งานเพียงแค่ สามร้อยแปดสิบสาม ชั่วโมง ไม่แท้ไม่แท้อะ ไม่น้อยขนาดนี้สภาพเครื่องเป็นยังไงมาดูกัน นี่นะฮะ ดูสภาพของมอเตอร์ นี่ฮะ นี่นะฮะ อันนี้เป็นรถมือสองนะฮะอย่าเพิ่งเข้าใจผิดอันนี้รถมือสองนะไม่ใช่มือหนึ่งแต่ว่าเราขายรถมือสองสภาพมือหนึ่ง ซึ่ง เราได้คัดมาแล้วเราวารันตีว่าตัวเนี้ยรถเราสภาพดีจริงสวยจริง ราคาคุ้มค่าจริง ครับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับหากว่าใครสนใจใช้รถยกฟอร์คลิฟต์หรือสนใจปรึกษาเกี่ยวกับสเปครถเนี่ยครับสามารถติดต่อได้ทางช่องทางนี้เลยอ่านี่ก็จะเป็นสายด่วน ปุ๊บหากเกิดปัญหาปุ๊บ แอด ไลน์ Official ได้เลยหรืออยากจะดูสินค้าของเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ progress forklift dot com ได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย